ดูยอดมะระทุกคนเอ้ย ยอดมะระงามๆมาเก็บยอดมะระกัน มะระขี้นก กำลังออกดอกเต็มเลย นั่น โอ้โห สวยๆเลยจ้า นี่ เก็บยอดมะระกัน นี่ โดนฝน อืม เก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดินข้ามไปเก็บอีก ตรงโน้นห้อยๆอยู่นั่น เพียบ งามๆ อ่อนๆทำ จิ้มน้ำพริก โอ้ยอ่า นี่ โอ้ยสุดยอดเลยอะ สวยๆ อุ๊ยลูกมีด้วยนี่ มีลูกด้วย นี่ มีลูกด้วยนี่ แอบอยู่อ่ะ อ่าต้องรื้อดูนะเนี่ย เพราะว่ามันมีลูกด้วย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยเหนียว ดู อึ๊บ โอ้ย รื้อดีๆมีลูกมันนะเนี่ยเพราะกำลังออกดอก โอ้ยดูสิ อุ๊บ ตรงนี้ ดึง โอ้ เหนียวเหมือนกันนะ โอ้ยอดสะพรั่งเลยค่ะ อือดึงเอาเลยจ้า โอ้ยนี่ไง ประมาณนี้ โอ้ย งามๆ อืม อืม ถกเลยจ้ะ แต่ใบใบมันแตกต่างจาก มะระขี้นก ที่ออสเตรเลียนะ มันมีตั้งสี่แฉก เฮ้ย สอง หก ห้าแฉก ใบอะ อันนี้ของไทยแท้เนาะ <laughs> ไทยแท้ เรื่องมันเป็นมะระขี้นก ขี้นกป่า อือหือ ถกกันเลยนะจ๊ะ ค่อยไปว่ากัน กำหนึ่งก็ กินไม่ไหวเนาะ อุ้ย เป็นเครือๆเลย นี่ โอ้ <laughs> จะเรียกว่า ถลก เอาทั้งเครือเลยดีกว่าไหม อือหือ เดี๋ยวก็ไปเด็ดดีๆ ล้าง จิ้มน้ำพริก นี่ได้กำหนึ่ง กำหนึ่งประมาณนี้ก่อน ต้มจิ้มน้ำพริก หรือกินสดก็ได้จ้า